นะ มีเนื้อมีเอ็น อืม
คุย
แซ่บค่ะ เบิ้งแม่นวลกับสิบายเสร็จแล้ว
อืม สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทเนาะพี่น้องจ๋าวันนี้ได้เมนูแซ่บๆมาฝากจ้ะแหนมตุ่มยักษ์เด้อพี่น้องจ๋าแล้วก็แจ่วปลาร้านะคะ อันนี้จะเป็นแจ่วปลาร้าของหญิงเป้ดแซ่บเวอร์เด้อพี่น้องจ๋าอันนี้แจ่วแมงดา
อันนี้แก้วแมงดาช่องหญิงเป้ดแซ่บเวอร์เหมือนกันค่ะ
ผู้ใดมักแมงดากะสั่งแมงดาเนาะผู้ใดมักปลาแดกกะสั่งอันนี้เด้อพี่น้องจ๋า
เดี๋ยวแม่นวลสิกินให้เบิ่งเป็นตาหอม
มาค่ะแซ่บๆนำกัน
มาเด้อจ้าพี่น้องค่ะ
บักพริก
พริกอ่อน <laughs> บ่อ่อน <laughs> อ่อนไม่อ่อนมาลองดู
ลุยค่ะ
มาซิมมึงกันนะ
แกะแจ่วก่อนเลย
เพื่อนแน่นดีแท้เนาะชึบอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม หอมมาก
อืมพี่น้องคะ
หอมมาก
สีสันไหม เข้มข้นขนาดโอ้หอมแมงดา
ลุย
<laughs> เอามาจำ
ผู้มัก
หอมแมงดามาก
ผู้มักแมงดา ผู้บ่มักแมงดากะ
เอาเอาเขามาจากหน่อยเนี่ย <laughs> อยากจำแมงดานี่ไหม
เลือกเอาเลย
เนื้อพี่น้องค่ะคุยจะข้ามมันนะคือเป็นตะหอมเนี่ยถูกใจผู้เฒ่าพี่น้องครับ คนหนุ่มก็ชอบ ผู้เฒ่าของมักสมัยตะกี้
อันนี้แพท แพทบ่มักแมงดา แพทก็จะกินแจ่วบอง
พี่น้องคะแหนมเพิ่นแน่นแน่นนะมีเนื้อมีเอ็น
อืมแซ่บมีตอนพร้อมเด้อพี่น้อง
แน่น อืม
คุย
แซ่บอร่อยนัวมากค่ะ
อืม ได้การ
พิเศษคือหอมแมงดา อันนี้ต้องกินกับพริกอ้วนพี่น้องค่ะอืม
อืมแจ่วแซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ
สุดยอดกินกับมะระกับข้าวกัน
แน่นดีค่ะ
อืม
แหนมก็ได้
เนียนอืมทำได้ดีมาก
ผู้ใดสนใจก็ทักเพจหญิงเป้ดแซ่บเวอร์เด้อพี่น้อง
อร่อยมากจ้ะ สวยงาม
ทั้งแหนมตุ้มทั้งปลาร้าเจ้าเดียวกัน
รสชาติพอดีกินเลยเนาะน้องแพนเนาะ
ชอบเลย
แหนม มีเอ็นมีเนื้อ
ไม่ตอนปลาแดกพร้อม
เวลาเขากินผสมกันอืมมันจะดังกรุบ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 จ้ะพี่น้องค่ะโอ๊ยตอนไปเลย <laughs> จีกแบบ
ผสมโพดพร้อม
ผสม
พอดีเลย
แหนม
ส่งทั่วประเทศนะคะทุกคนค่ะ สั่งกินได้เลย
อืมเพื่อว่าจะกินเล่นเจอแก้วแมงดาเดี๋ยวกินเขาเลย
อืมเข้ากัน
น้ำตุ่มแซ่บแซ่บ
อืม
คู่กันกับพริกอ่อนจ้ะพี่น้องค่ะมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศมาแซ่บๆน้ำน้องแพนน้ำเมนวันคือเก่าเด้อจ้ะรับชมอยู่จังหวัดอะไรเอ่ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่มาพูดคุยกัน
หมูว่าให้ตายบ่
ท่านตาย สวยมีกระเทียมพร้อมหอมหอมอืมพริกอ่อนพี่น้องค่ะแต่บ่อ่อนปานใดอืมหอมพริกหอมแหนมตุ่ม
ครับกินกับข้าวสุดยอดพี่น้องเอ้ย
ขอนะ
ต้นมาแล้วบ่
เฮ็ดยั่วใจขนาดเลยใส่ตอนมาพร้อมอืมหอมอุ้ยปลาร้าอันนี้หอมอ่ะอืมพริกอ่อนเอาขอเขาจังหน่อย
เอาจะบอกว่ากินเขา
เราจะไม่กินเขาเลยจ้ะพี่น้องค่ะพ่อ
ถึงก็แดก
พ่อแก้วพ่อไปแดกอืม อีกก่อน
หอมหอม
ห่องามงามจ้ะ ห่อแน่น ห่อดี มันสิบ่มีน้ำเมือกเลยจ้ะ ถ้าถ้าห่อแน่นๆอย่างเงี้ย
ทำสดใหม่ทุกวัน
ใช่ค่ะน้ำมันสิบ่มีออกมันเลยเลยนะ แน่นแน่นพี่น้องค่ะ น่ากินมาก อืม กินกับแจ่วแมงดา
ไส้กรอกก็มีเด้อพี่น้องไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อพี่เขาเจ้าก็ขาย
มีสูตรแนว จำใบครับ
แต่ตัวใหม่นี่คือปลาร้า แซ่บ
หอม หอมแมงดา กินกับข้าวหอนๆย่ำตอบ ผู้เฒ่ามัก
คุยจนบกพี่น้อง
<laughs> ลืมสอด
อุ้ย
สมัยตะกี้ ก็เจ้าบายของสิพี่น้องคะเดี๋ยวก็ย่างเก็บผักเกษตรน้ำหูริมหัว จำปลาแดงสิ แล้วก็ไปเก็บยอดผักเกษตรอยู่น้ำริมรั้วไหมน้องแพท เดินสุดหน้าบ้านอิ่มพอดี
มันก็
อืม อืม บ้านเขานะฮะ จำปลาแดกใส่ปากแล้วก็ย่างเก็บผักกิน น้ำริมรั้ว สุดยอด อืม
แพ็คหนึ่งได้สิบตุ่มนะพี่น้อง ราคาไม่แพงด้วย ส่งของทุกวัน
แบบ อืมจำไปแล้วอย่างนี้ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ถูกใจมาก <laughs> อืม มีลูกเล่น <laughs> อืม ใส่สีปลาแดก
นี่แหละคนมัก
ยายมากมักเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ คุณยายอยู่บ้าน เรามักอะไร สีปลาแดกญาติกัน ผู้เฒ่าจ้ะ ผู้เฒ่าอะมักปลาแดกคนหนุ่มยังมักให้มันหอม อืม เขาอย่างนั้นนะ
เอ้า
แซ่บ <laughs> จำปลาแดก
สองปั่นมาง่ายเหรอเด้ โอ้แปลว่าแซ่บอีหลี
ครับพี่แรกว่าสิบ่กินข้าวเว้ากันเหมือนบ่กินข้าวได้บ่แม่สิกินเหรียญพะนะ บัดนี้มาพ้อปลาแดกพี่น้องค่ะ เบิ่ง แม่นวลก็สิบ่ายเสร็จแล้ว เบิดนี้ก็ เจริญอาหาร อืม คิดบ่สมัยก็เป็นจักหน่อย บ้ายเขา ก็ปลาแดกบอง จำเบียบจำเบียบพี่น้องค่ะ อืม อืม ป๊าดปลาแดก
แซ่บ
อืม อืม เดี๋ยวก่อน เห็นปะ อืม ตอนปลาแดกพี่น้องค่ะ มักคือกันบ่เนาะจ้ะมันหอม อร่อย แก้แค้นกันเหรอพี่น้องคะ
เบิดหลายนะ
อืม โอ้ พอเด้ออย่าเขาไม่ขออีกเด้อ <laughs> เบิดเขากว้างนึงเหรอ อืม อืม พี่น้องเอ็น
กินได้อีกกระโพด
เอ็นเนื้อเนื้อ แกมพริกอ่อนหอมห่วยๆ อืม คุยพี่น้อง อืม พี่ก็ ของกันของกันครับ อืม ข่อยลืมผักกาด
พอบักพริกลืมผักแล้ว
อืม
เอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็อิ่มแล้วเนาะจ้ะถ้าผู้ใดสนใจเนาะจ้ะจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ท่าเนาะพี่น้องแซ่บแซ่บ
แซ่บ
ทั้งอันแหนมตุ่มแล้วก็ทั้งอัน
อร่อยทุกอย่าง
ปลาแดกบองมีทั้งอันแจ่วแมงดาแล้วก็บ่ใส่แจ่วแมงดาพี่น้องคะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ